Wow, look at that. Normally in city somewhere it's only twelve dollars. Really?
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเช้าๆนะครับที่บริสเบน ควีนสแลนด์ ออสเตรเลียนะครับทุกคนเนาะก็หลังจากที่เราทั้งสองคนเนาะยุ่งทั้งเดือนเลยนะครับเนาะหลังจากที่เดวิดทำงานนะครับก็เพิ่งจะมีเวลาว่างนั่นเองเนาะ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนทุกคนนะครับมานั่งเครื่องบินใบพัดด้วยกันนะที่บริสเบนเดินทางไปที่พอสพายนะครับ เดินทางกับสายการบิน Qantas Link นะครับเป็นเครื่องบินเล็กเนาะ โอเคครับเที่ยวบินนี้ก็มีผู้โดยสารประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่เห็นเนาะ ก็เดินทางไปที่พอสพายนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูวิวต่างๆนะครับทุกคน เนาะวิวที่ทางตอนเหนือของควีนสแลนด์นั่นเองนะครับ วิวสวยครับชอบบรรยากาศ
โอเค โอเค
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับที่ Proserpine Airport เนาะสนามบินที่นี่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ เราก็เดินออกมาจากเครื่องบินแล้วก็มาฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งที่ รับกระเป๋านั่นเองนะครับทุกคนก็ผู้โดยสารก็มารอเหมือนกันครับตามที่เห็นอยู่ข้างหลังนะของเดวิดนั่นเองนะครับก็จะตอนนี้ก็จะมีแบบป้าย แอล อี ดี นะจะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วแบบถ้าเราเดินไปตรงเซ็นเซอร์ก็จะมีแบบพวกปลาพวกอะไรอย่างเงี้ย เป็นอควาเรียมใช่แล้วนะ นี่เลยนะครับทุกคนกระเป๋าก็รอประมาณสักสิบห้านาทีนั่นครับเนาะ อ่าหลายๆคนเขาก็มาถ่ายรูปเหมือนกันนะครับผมก็มาแล้วนี่ครับผม เป็นกระเป๋าใบเดียว หลังจากนั้นนะครับเราทั้งสองคนก็ไปรับรถเช่านะครับก็จะมีเคาน์เตอร์อยู่ข้างในตัวของ สนามบินนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของด้านนอกเนาะ ของ Proserpine Airport นะครับโอเคครับเราก็ได้รถเช่ามาแล้วเนาะครั้งนี้นะครับก็ทางบริษัทรถเช่าก็อัปเกรด รถให้เราทั้งสองคนนะครับเนาะ ผมคิดว่าเขาน่าจะมีรถเล็กนะเพราะเราตอนที่เช่าเราเช่าเป็นจองมาเป็นรถ Hyundai นะครับของโคน่าก็คือคล้ายๆกับ ซี เอ็กซ์ สาม อะไรเงี้ย Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะแต่ครั้งนี้คือแบบ รุ่นใหญ่เลยนะครับเป็น Land Cruiser Prado นั่นเองเนาะทุกคน ครั้งแรกที่ผมเคยขับ Prado นะผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าเอาทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ ไม่เคยขับสักทีเลยจะเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะครับก็งงๆอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเรา อ่าไม่เคยขับเนาะนี่ก็ เดวิดบอกว่าขับจาก สนามบินนะครับไปที่ Airlie Beach นะครับก็ห่างจากสนามบินประมาณสามสิบนาทีนั่นเองนะครับ สนามบินหรือว่าเฮลิคอปเตอร์ที่เรานั่งเครื่องบินชมวิวครั้งก่อนนะครับส่งประมาณปีที่แล้วนั่นเองครับทุกคนที่ที่จะมีเครื่องบินอยู่ตรงนี้นะครับ
I feel big.
Big. Nice to have something big. Anyway, it's lovely and warm here. What is it?
นักท่องเที่ยวนะครับส่วนมาก backpacker ก็จะมาที่นี่เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ที่ฝั่งเนี้ยก็คือแบบ ฝนตกบ่อยชุ่มชื้นนะครับโอเคเราก็มาถึงที่แอลลีบีชแล้วนะครับทุกคนเราก็ไปหาที่จอด ผมก็หิวข้าวแล้วแบบตั้งแต่เช้าฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยเนาะ
Okay. I think it, I think we just take you to walk a little bit here in town นะผมก็มานั่งอยู่ที่ร้านอาหารเวียดนามนะครับ ชื่อว่า The The What House no The The Viet House this place
Yeah.
ก็มาใช่นะครับเป็นร้านอาหารเวียดนามนะที่ Airlie Beach นะครับที่ควีนสแลนด์ออสเตรเลียนะครับก็คือใน Airlie Beach เนี่ยเราเคยมาตอนประมาณห้าอ่าปีที่แล้วนะครับ แล้วก็นี่เป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สามสิครั้งที่สามของ Airlie Beach ที่เรามานะครับ Wow, look at that.
Thank you.
อืม Wow, what a big ball.
It's a very big bowl. Just be very careful because it is extremely hot.
<laughs> Yeah.
Okay, thanks.
There you go, guys.
Thank you. โอเคครับทุกคนเนาะมากินเฝอด้วยกันนะเดวิดเป็นไก่ทอดป๊อปอืม เดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะ hot hot ไหม
Mm. No, it's all right.
นี่ครับทุกคน
Good.
อืม
Mm.
อร่อยเนาะ One more. อืม Everything. โอเคครับทุกคนเนาะนี่เลย Spring roll is hot yeah.
Mm, very hot.
มาครับมากินเฝอด้วยกัน <gasps> นี่ <laughs> This you know what you use in Thailand?
Serving spoon.
No, this is not for serving spoon. This one for you cook the rice.
Oh.
Wasana use this.
Oh.
Yeah, this is the biggest. Wow.
โอเคครับ มากินเฝอด้วยกันนะ อันนี้ช้อนหรือหรือว่าทัพพีเนี่ย <laughs> I said it is spoon or <laughs> ช้อนหรือว่าทัพพี ใหญ่ขนาดนี้ อืม อร่อยนะ น้ำซุป น้ำซุปอร่อยอ่ะ อันนี้เป็นเนื้อนะครับ อืม Want some?
No, it's okay. I got. Is it tasty?
It's very nice. อร่อยมาก ๆ เลย
Uh, pork.
เป็นหมูนะครับปอเปี๊ยะหมู
It's pork.
อืม อืม อร่อยนะ ที่แอริบีชเนี่ยบรรยากาศก็คือแบบ เกาะช้างเกาะสมุยอะไรอย่างเงี้ย I say it's feeling like that สมุย
Mm-hmm.
ผมว่าแพงนะ แต่ผมว่าจานใหญ่อะ I say twenty-two dollar. It's quite expensive really for pho.
Yeah, it is really.
Normally in city somewhere it's only twelve dollar really or fifteen. เฝอส่วนมากราคาประมาณสัก สิบห้า หรือว่าถ้าเป็นเนื้อประมาณ สิบห้า หรือว่า สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เนี่ยที่เนี่ยแพง ยี่สิบสอง แต่แบบว่าจานคือแบบจานใหญ่เขาใช้ของดีนะ อร่อยด้วย
Really.
เดี๋ยวให้ดูพาไปดูห้องนะครับ ถ้าเช็คอินที่โรงแรมประมาณสัก บ่ายสองไหมอะคิดว่านะ โอเคครับทุกคน นี่เลย กินเสร็จแล้วนะครับ กินเฝอแล้วก็ของเดวิดด้วยเนาะหมดไปทั้งหมด อ่าห้าสิบห้าสิบเก้าดอลลาร์นะครับ แล้วก็
Ice cream.
นี่ไอศครีม เดวิดกินไหมไอศครีม โอเคครับทุกคนเนาะนั่นแหละก็พามาเดินนะครับ ช่วงบ่ายหนึ่งเนาะเป็นช่วงที่แบบว่าคนกินข้าวกันนะครับ นี่ this K C Bar and Grill. I mean, last time we come here, it's like it's a lot of people. นั่นไงนั่นก็จะเป็นซูชินะครับ เป็นอ่านั่นแหละร้านขายอาหารญี่ปุ่นเนาะ
The big one where we were last time.
How did that happen? You've got, what have you got there?
Grape juice.
Mmm, grape juice, yes. Looks like. Let's go back to the car.
Yes.
Oh, you can't be far.
Yeah.
Lunch at.
Onto Coconut Grove.
Here.
Yeah, just there. Yes. And the Airlie Beach Hotel. And there's why they have an artificial swimming thing, because you can't really swim there. And anyway, there's stingers half the year. And hmm, what happens the rest of the year? There's still a bit of the market left. Thank you. It got us here.
โอเคครับทุกคนเนาะเราก็มาถึงแล้วนะครับที่รีสอร์ทนะครับชื่อว่า The Boat House by Mantra นั่นเองเรามาพักที่นี่ประมาณ สอง ครั้งแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวให้เดวิดไปเช็คอินแล้วกันนะครับ หลังจากที่เช็คอินเสร็จแล้วนะครับเราก็เรามาดูห้องแล้วกันเนาะก็คือนะครับทุกคนเราก็มาพักที่นี่ ทั้งหมด ห้า คืน หก วันนะครับเนาะเพราะว่าที่จริงว่าจะพักแค่ สี่ คืนนะแต่พอดีอ่าตั๋วเครื่องบินของควอนตัสเลื่อนไป หนึ่ง วันก็เลยเราพักยาวกว่าเดิม หนึ่ง วันนั่นเองครับทุกคน ทางรีสอร์ทนะครับก็ให้เป็นเป็น snack หรืออาหารทานเล่นนะครับให้เดวิดด้วยเพราะว่าเดวิดเป็น member ของ Accor นั่นเองนะครับทุกคน ก็คือห้องที่นี่เป็น สาม ห้องนอนนะครับก็คือที่จริงเรา จองมาแค่ หนึ่ง ห้องนอนนะครับแต่ทางรีสอร์ทอัปเกรดให้นะครับเหมือนว่าเขาน่าจะมีห้องว่างแค่แค่นี้นะครับเนาะก็เลยแบบว่าอัปเกรดให้ฟรีพอดีเดวิดเป็น member ด้วยนะครับก็คือไม่ได้จ่ายเพิ่มอะไรนะที่นี่ก็มีพวกเครื่องซักผ้าผมชอบเพราะว่าเวลาแบบออกไปข้างนอกแล้วเหงื่อออกอะไรเงี้ยผมก็อยากซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่เป็นห้องนอนของเรานะครับ เดวิดบอกว่าเขาทำอะไรนะพวกผ้าเช็ดตัวเขาทำ เป็นดอกไม้หรือเปล่า นะครับก็มี อ่างล้างหน้านะครับมีสองอันเนาะนี่เป็นบริเวณระเบียงของ บริเวณห้องนอนของเรานะก็จะมีที่นั่งโซฟานะครับ เดวิดเดินมาด้วยนะบอกว่ามาดูเนี่ยมาดูด้วยกันที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือต้องบอกก่อนครับว่าที่เนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่าอ่าเป็นวิว ชายหาดวิวทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็ ห้องก็ค่อนข้างแพงนิดหนึ่งนะครับเดวิดก็ใช้คะแนน อ่าแลกด้วยนะครับก็เลยแบบว่า ลดค่าใช้จ่ายลงมานะครับ โอเคครับทุกคนเนาะวันนี้ก็เดินทางเหนื่อยตั้งแต่เช้านะครับ ก็หลังจากนี้ถ้าเราไปเที่ยวที่ไหนในเอลบีนะก็จะมีคลิปมาฝากเพื่อนๆเอาแค่นี้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับทุกคน